สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube Admire Car Channel ค่ะ พบกับแอมและการรีวิวรถกันแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าวันนี้เรามารีวิวรถในโชว์รูมที่เข้ามาใหม่ๆกันดีกว่านะคะ เพราะว่าใกล้ถึงเทศกาลที่จะเป็นวันหยุดยาวแล้วนะคะ หลายท่านหลายครอบครัวเนี่ยก็กำลังมองหารถมือสองสภาพดีๆ ในราคาสุดคุ้มนะคะ แถมยังประหยัดเงินนะคะ บางคันได้ถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะคะ พร้อมแพ็กเกจออกรถสุดคุ้มเลยนะคะ ต้องที่ Admire เลยนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่าคันไหนคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคากันยังไงบ้างนะคะ กับ คันแรกเลยดีกว่าค่ะ นะคะ กับเบนซ์คันนี้เลยสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่เลยสดๆร้อนๆนะคะ กับ C สองสองศูนย์ D AVANTGARDE นะคะ รุ่น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ รถศูนย์แท้นะคะ คันนี้สวยงามมาก มี บี เอส ไอ ค่ะ เหลือถึงพฤศจิกาปีหน้าเลย เรียกได้ว่าเหลือยาวๆเลยนะคะ กับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเท่านั้นค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดหายากแล้วนะคะ คันนี้มาในราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม จากป้ายแดงของเขาสูงถึงเกือบ สองล้านสี่เลยนะคะ ดีเซลหายากแบบนี้ต้องรีบคว้าไว้แล้วล่ะค่ะ สำหรับการออกรถที่ Admire ง่ายๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านหรือที่ทำงานของคุณเลย และไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนของประเทศนะคะ เหนือใต้ออกตกนะคะ เราก็ยังจะหารถสไลด์ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านของคุณได้เลย หากไม่สะดวกที่จะเข้ามารับรถเองนะคะ อ่าคันต่อไปเลยค่ะสำหรับ เอส ยู วี ขนาดเล็กนะคะ ของค่าย Mercedes-Benz ค่ะ Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะคะ รุ่น ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก ปี สองพันสิบห้า ค่ะ คันนี้รถศูนย์แท้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มาในเลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น ค่ะคุณผู้ชม เครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะคะ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ กระทัดรัดคล่องตัวนะคะ ขับในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ดี แล้วมาพร้อมสีเทา สวยหรูดูมีสง่าราศีเหลือเกินนะคะ สีเทาอันนี้คือแบบดูดีดูเป็นผู้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราให้วนดูรอบคันคันนี้กันก่อนกับ เอส ยู วี ห้าที่นั่งค่ะ สวยซะเหลือเกินนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันค่ะ เงาวับเลยทีเดียวนะคะ คันนี้หมด warranty ศูนย์ไปแล้วนะคะ ก็มีประกันเครื่องเกียร์นะคะ ซ่อมศูนย์เบนซ์ได้ทั่วประเทศอีกเช่นกันจากเอเชียแคร์ค่ะ ให้ไปเลย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลนะคะ ครอบคลุม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการเลยกับ สิบสาม รายการหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์หรือชุดเพลาขับนะคะ ให้ดูความสวยงามค่ะ ในกล้องนะคะที่เห็นสวยยังไงนะคะ ของจริงเนี่ยสวยเหมือนกันเลย เขาเรียกว่าสวยตรงปกอะค่ะ นะคะ ด้านท้ายสวยๆงามๆนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาชมรถได้เลยทุกวันเปิดให้บริการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะคะ เสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะคะ ก็เรียนเชิญแวะเวียนมาได้ค่ะ ของเราเดินทางสะดวกอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที บางอ้อ ง่ายๆเลย ลง เอ็ม อาร์ ที ปุ๊บเดินหนึ่งก้าวถึงโชว์รูมจริงๆนะคะ อามาคันต่อไปเลยนะคะ อุ๊ย กับ Benz ซี แอล เอส นะคะ สองห้าศูนย์ ซี ดี ไอ เอ เอ็ม จี ค่ะ รุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะคะ คันนี้เป็นปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง ค่ะ ดีเซลหายากอีกแล้ว หากท่านไหนมองหา ราคาสุดประหยัดนะคะ ต้องคันนี้เลย คันนี้ สุดคุ้มจริงๆค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะคะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น ค่ะ ป้ายแดงเขาสูงถึงเกือบ ห้า ล้านเชียวนะคะ สี่ล้านเก้า สี่ล้านเก้าแสนเลยคุณผู้ชม แต่มาในราคามือสองอยู่ที่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น แล้วแอบดูในตลาดนะคะ ของเราตั้งตั้งไม่แพงเลยค่ะ ราคาจับต้องได้มากๆเลย แล้วคุณลูกค้ามีเครดิตดีนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ให้ดูรอบๆคันของชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ของเขานะคะ แล้วก็เป็นตัวดีเซลที่หายากด้วย มาพร้อมสีขาวมุกที่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มเลย ให้วนดูรอบคันกันสักนิดค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ grey market นะคะนำเข้าแบบ สามสิบสอง ถูกต้องทุกประการนะคะ แล้วเราก็ยังมี warranty หลังการขายให้ด้วยสำหรับรถ grey market นะ โดยทั่วไปแล้วเราจะให้แต่รถศูนย์ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะมีมาให้แล้วนะคะ warranty หลังการขาย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลอีกเช่นเดียวกัน ไม่รู้จะบรรยายคำไหนนะคะ ก็คือสวยซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็ยิ่งเป็นเครื่องดีเซลที่ตอนนี้หายากมากๆ สุดประหยัดนะคะ ทั้งขับแรงเร็วและประหยัดน้ำมันแบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยค่ะ เป็น ห้า ประตูนะคะ เอส ยู วี ในฝั่งของ Mazda บ้างค่ะ กับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ สองจุดศูนย์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาท วิ่งน้อยที่สุดในตลาดค่ะคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นแปดพัน โลไม่มีที่ไหนแล้ว อยู่ที่ Admire เท่านั้นเลยค่ะ ประวัติการดูแลรักษาทุกระยะนะคะ จากศูนย์ Mazda ค่ะ ให้ดูกันสีสวยมากค่ะ คันนี้ เป็นสีไทเทเนียมแฟลตนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเอง เดี๋ยวเราวนให้ดูรอบคันกันสักนิดถึงความสวยของเขานะคะ กับไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน โลค่ะ สภาพคือเทียบไม่ต่างจากป้ายแดงเลยค่ะ เพราะว่าวิ่งมาน้อยจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ก็ตาม แต่การดูแลรักษาของเจ้าของเดิมและระยะการใช้เนี่ย ถือว่าน้อยนะคะ แล้วก็มีการดูแลรักษาที่ศูนย์ตลอด แล้วเรายังมีวารันตีหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ อีกเช่นเคยเลย ในทุกๆคันเลย เรียกได้ว่าอุ่นใจตั้งแต่ตอนซื้อเข้ามานะคะ เช็คทุกคันแล้วว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เช็คจากช่างที่ชำนาญการของ Admire นะคะ เช็คจาก ศูนย์บริการก่อนส่งมอบ และยังมีบริษัท Go Inspection นะคะ บริษัทตรวจรถมาตรฐานญี่ปุ่นมาเช็คให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ report รายงานต่างๆ สามารถขอจากเซลล์ที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะอ่ะมาด้านหลังกันบ้างค่ะ กับรถ เอ็ม พี วี ขนาดเล็กนะคะ ที่ราคาน่ารักสุดๆเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่ามาทีไรนะคะ ไปไวทุกทีเลย นานๆจะมาทีกับ FREED หนึ่งจุดห้า เอส อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้ค่ะคุณผู้ชม ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน โลนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หาอยู่ต้องรีบๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ ไปไวอย่างแน่นอนค่ะ เรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เนี่ย เราก็มีบริการทางสถาบันการเงินนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลย ทางที่ปรึกษาการขายเนี่ยเขาจะเลือก เลือกสถาบันการเงินที่รองรับกับเครดิตของคุณลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นหากกังวลหรือติดปัญหาใดๆนะคะ เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์เพียงแค่คุณโทรมาสอบถามเราค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่คิดถึงว่า เอ้ย ติดเครดิตหรือเปล่านะโทรมาถาม Admire ดีกว่าแบบนี้นะคะ เราก็ชื่นใจแล้วนะคะ ที่คุณลูกค้าเนี่ยที่จะปรึกษากับทางเรานะคะ รู้สึกยินดีมากๆเลยอ่ามาถึงคันนี้ค่ะ รถเก๋งราคาประหยัดแต่สุดเท่จังเลยนะคะ กับ Vios รุ่นพิเศษ หนึ่งจุดห้า Exclusive ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ที่เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น โลเท่านั้น เรียกได้ว่าไมล์น้อยมากๆค่ะ อยู่ที่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ในราคา สี่แแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะคุณผู้ชม คันนี้รถสภาพสวยมากๆ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่ง Exclusive รอบคันแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เงาวับเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยมากๆ นำไปใช้เนี่ยได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของ Vios คันนี้ค่ะ แล้วก็ยังมีวารันตีหลังการขายให้ด้วย หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น โลเช่นกันนะคะ เราไปดูคันที่ อีกคันหนึ่งบ้างค่ะ ที่เป็นเรียกได้ว่าถูกถามกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็รอเนื้อคู่อยู่นะคะ กับ Civic เอฟ เค หนึ่งจุดห้า Turbo Hatchback คันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ไมล์ สามหมื่น โล ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขับ Civic ขับ เอฟ เค ไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแบบ ห้า ประตูสุดคุ้มเลยทีเดียว โฉมตัวนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่ขายดีจากป้ายแดงมามากๆเหมือนกัน พอมาอยู่ในราคามือสองเนี่ยก็ประหยัดได้หลายแสนเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายถึงล้านกว่าบาทค่ะ แปดแปดเก้า เท่านั้นเองนะคะ แปดแปดเก้า เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะ หรือว่า ห้า ประตูนะคะ หรือว่าเป็น เอ็ม พี วี ขนาดเล็กนะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลย และยังมี Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Elite ปี สองพันสิบเก้า อีกด้วยนะคะ ที่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีมา ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ หากท่านไหนสนใจคันไหนก็โทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ call center ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือทักมาคุยที่ ไลน์ แอด แอดไมล์ นะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมรถสีด้านหลังกันค่ะ